ครับ สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่แม่ FC หล่าอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทุกท่านครับ เช้านี้ครับ วันศุกร์ที่ 12 ครับ พฤษภาคมครับ วันนี้หมอนัดไปตรวจดูฟันครับ เดี๋ยวไปพบหมอครับวันนี้ครับ เมื่อคืนก็ดูไลฟ์สด สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ก็สงสารครับ เอาฝนครับ <laughs> ฝนก็มีมาอีกแล้วครับ ทีมงานไลฟ์สดนะครับ ก็ลำบากมากในการไลฟ์สดครับ ก็เห็นใจครับ ไม่เป็นไรครับ เอาว่ากันใหม่ครับ ยังดีครับที่แอดมินนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ยังไลฟ์สดให้ได้ดูนะครับ จนถึงเช้าครับ ขอบตาดำอีกแล้วครับท่านครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปพบแพทย์ครับวันนี้ครับ แพทย์นัดครับ